ธรรมะ สอนให้เรารู้จักเอาชนะตัวเอง ไม่ใช่เอาชนะคนอื่น ธรรมะ สอนให้เรามีปัญญารู้ ไม่ใช่อวดรู้ ธรรมะ สอนให้เรารู้จักถ่อมตัว ไม่ใช่ถือตัว ธรรมะ สอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่ยึดติด ธรรมะ สอนให้เราเห็น ตัวแก่ ไม่ใช่เห็นแก่ตัว คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต สาธุสาธุ สาธุ